วันเนี้ยคุณหวานสั่งมาว่าเราต้องแกล้งทำเหมือนกับเรามาเดทกันจริงๆนะ
เย็นวันนี้พวกคุณสองคนจะต้องไปทานข้าวด้วยกันที่ร้านอาหารดังใจกลางเมือง หวานนัดนักข่าวไว้แล้ว ให้ทำทีเป็นบังเอิญเจอ และจะได้ถ่ายภาพพวกคุณสองคนรักกันดีเพื่อกลบข่าวลือต่างๆนะคะ
เก่งเหรอมันก็แค่ชู้โง่ๆเพื่อบริษัทเท่านั้นแหละ
เอาน่า ยิ้มสิคะเดี๋ยวเขาไม่ให้เรากลับบ้านหรอก
ยืมเพราะโดนบังคับเนี่ยนะ โรแมนติกจังเลย
อย่าลืมยิ้มสิเขาจะคิดว่าเราทะเลาะกันอยู่นะ
ก็เราทะเลาะกันอยู่จริงๆไม่ใช่เหรอคะ
แหม ถ้าทะเลาะกัน แล้วได้กินของอร่อยทุกวันแบบเนี้ย เราโอเคนะ อ่ะอ่ะ ดื่มเพื่อความรักที่สวยงาม
และก็การแสดง ที่ต้องทำให้เนียนที่สุด
อืม แต่บางทีอ่ะมันก็ไม่ได้แย่ไปทั้งหมดแล้วเนาะ เพราะอย่างน้อยอ่ะ เราก็ได้กินข้าวกับคุณจริง
บางที เราก็แอบเผลอคิดว่าเรื่องของเราเนี่ยเป็นเรื่องจริงอยู่นะ กินไหม คุณนักข่าวบอกว่าได้รูปครบแล้ว ขอขอตัวกลับแล้ว
เสร็จสักที
อืม อย่างน้อยวันนี้ก็ไม่ได้แย่เนาะ
ต่อ แต่สำหรับเรา ดีกว่าที่คิดเยอะเลยนะ
หมายความว่าไงอะ
ก็ เราได้เห็นอีกด้านหนึ่งของคุณ ที่ไม่ใช่แค่คุณหนูปากเก่งไง
อย่ามาทำเป็นปากหวานหน่อยเลยนะ เดี๋ยวเราก็เผลอเชื่อจริงๆหรอก
ก็ลองเชื่อดูสิ ก็ไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนเลย
พอพอเลย พูดไม่รู้เรื่อง กลับก่อนดีกว่าอยู่ที่นี่แล้วมันอึดอัดคนมองตลอด
หลังถูกจับตาว่าความสัมพันธ์เป็นแค่โปรเจกต์สร้างกระแส ล่าสุดมีภาพทั้งคู่ดินเนอร์หวานกลางเมือง มือเอื้อมหา มือแตะแขน ยิ้มให้กันจนคนในร้านมองกันเป็นแถว เห็นเคมีแบบนี้ข่าวลือของปลอมคงต้องพักก่อนนะคะ
เออ เมื่อวานน่ะ คุณหวานบอกว่าเราทำได้ดีมากเลยนะ
ดีสำหรับบริษัท แต่สำหรับเรา มันก็แค่การแสดงละครเรื่องหนึ่งอะ
เอาน่า อย่างน้อยก็ทำให้ทุกคนเลิกสงสัยกันสักที
นีฟคงมองว่ามันเป็นแค่เกมสนุกสนุกเกมหนึ่งใช่ไหม
เกม นี่คุณมองว่าเราเป็นพวกบ้าชัยชนะคนหนึ่งแค่นั้นใช่ไหม
ก็ไม่แน่หรอก นีฟอาจจะเคยชินกับการแข่งขัน คงมองทุกอย่างเป็นเกม ที่จะต้องชนะตลอดเวลา
นี่ คุณ มองว่าเราเป็นคนแบบนั้นจริงๆเหรอ
ไม่ใช่หรอ นีฟไม่เคยมองความรู้สึกใครจริงๆ มองแค่ผลลัพธ์แล้วก็เหรียญรางวัล
แล้วที่คุณล่ะ คุณก็โดนครอบครัวบังคับเข้ามาอยู่ในเกมนี้เหมือนกันนั่นแหละ
แต่อย่างน้อย เราก็มีครอบครัวให้บังคับ ไม่เหมือนใครบางคน ที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ มีแค่ถ้วยรางวัลแล้วก็ ข่าวหน้าหนังสือพิมพ์อะ
อืม เนี่ยเหรอบ้าน เนี่ยเหรอครอบครัว ครอบครัวของคุณอะ เรายังไม่เคยเห็นมากินข้าวด้วยกันสักครั้งเลย อย่าว่าแต่ครอบครัวเลย ใครสักคนเราก็ไม่เห็นทางทางที่โต๊ะกินข้าวอะมันก็ใหญ่ซะขนาดนั้น จะมีทำไมห้องรับแขกเป็นสิบห้องโต๊ะเป็นสิบโต๊ะ เนี่ยนะ อย่าว่าจะเรียกว่าบ้านเลยที่เนี่ยมันสมควรเรียกว่าคุกซะมากกว่า
อืม
เออ ไอวี่ เรา ขอโทษนะ เราพูดแรงไปอะ
ไม่ต้องขอโทษหรอก มันก็ จริงอะ
อืม เอางี้ปะไปกันเถอะ
ไปไหน
ก็ ไปในที่ที่หนึ่งเรามีที่ที่ทำให้หายเครียดได้นะ
แล้ว ทำไมต้องไปกับนิฟด้วย
อืม เพราะว่าบางที เราก็คงต้องการที่แบบนั้นเหมือนกันอะ ปะไปกันดีกว่า
ที่นี่เนี่ยนะ
ใช่
ก็ที่นี่มันโลกของนีฟนี่ มันก็อาจจะช่วยนีฟได้ดิ แต่สำหรับเราก็อาจจะ
แต่เราก็อยากให้ไอวี่เข้ามาอยู่ในโลกของเราเหมือนกันนะ เชื่อเราดี เวลาเราเครียดหรือไม่สบายใจ ไอซ์สเก็ตอะมันทำให้เราหลุดไปโลกอีกใบหนึ่งเลย
โลกที่ ไม่ต้องมีใครมาจับตามองใช่ไหม
ใช่ โลกที่ไม่มีใครมาบังคับหรือกดดันอะไรทั้งนั้น
อืม ฟังดูก็ดูดีเหมือนกันเนาะ
ปะ งั้นลองไปกัน ถ้าไม่ดียังไงอะค่อยมาบ่นเราก็ยังทันนะ
โดนแน่
ไปกัน
นีฟก็พูดได้สิ เล่นเป็นตั้งแต่เด็กแล้วนี่
เราก็เลยจะช่วยอยู่นี่ไง
แล้วถ้าล้มขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
เราอยู่นี่ จะปล่อยให้ล้มได้ยังไงอะ
ฟังดูดีจังเลยนะ แต่จะเชื่อได้หรือเปล่าเหอะ
ก็ลองดูสิ แล้วจะรู้ว่าเราพูดจริง
อืม ขอแป๊บนึง
เนี่ยนะที่เรียกว่าไม่กลัว
ก็ แค่เรียกความมั่นใจนะ
มาเถอะน่าเราสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้ไอวี่ลงเหมือนคราวที่แล้ว
ก็ ไม่ได้กลัวสักหน่อย แค่ แค่ ระวังไว้เฉย
จับเราแน่น
ๆอืม
จนมือเราเกือบตายเพราะหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย ไปเลย ย่อเข่าย่อ เออใช่ลืมย่อเข่า ย่อเข่า โอเค เก่งมาก
ถ้ากลัวก็จับให้แน่นขึ้นสิ
วันนี้ไม่มีสคริปต์ไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้
เราก็ไม่ได้เรียนตามสคริปต์มาตั้งนานแล้วนะ
ว่าเดี๋ยวใครเห็น
เห็นก็ดีสิ จะได้รู้ว่าไม่ใช่การแสดง